โอ้กูเมื่อยเว้ย
เมื่อยอย่างไรเคย
เมื่อยตัวมีแต่ใส่กู
โอ้ย
เมียก็ได้
เขาบอกเจ้าแล้วว่าห้ามตัวเมียไปลิ้นน่ะไปเลาะไปลิ้นหั่นน่ะ
เป็นหยังอ่ะ
อ้าวยามใดก็ตัวเมียไปเลาะไปลิ้น
เอาบ่ตัวมันสิได้ไปติห่ามึง
โอ้ย เจ้าก็เบิ่งเจ้าแน่ที่เจ้าไปลิ้นน่ะเอื้อยเราห่วงแล้วก็ก็ย้อนว่าเจ้าหล่อ ถึงในสายตาอันเฮาน่ะเบิ่งเจ้าน่ะอู้ปานขี้คันคากนี่เอื้อยก็ยังเบิ่งเจ้าหล่อปานลาลาคือเก่า
บ่
เออละงึดเด้
เขียนขากเลยเหรอ
เจ้าเกิดวันหยังนี่
วันพุธ
วันพุธ
เออ
โอ้คนเกิดวันพุธนี่เขาว่าคันฟังความเมียนี่ชีวิตจะเจริญเด้
บ่
เออ
เออ
ชีวิตเจริญแล้วก็เฮ็ดให้ครอบครัวแบบสงบสุข
โอ้ยเช้าเนี่ยมึงจะบ่ฮู้หลายอีแสงไปหาล้างถ้วยล้างจานพุ่นไป
สิมาหาล้างถ้วยจังได๋เอื้อยใส่เจ้าพุ่นน่ะ
ฮะ
ไปล้างน่ะเอื้อยน่ะใส่เจ้าพุ่นไปล้างน่ะ
ใส่กู
แม่นเจ้าต้องฟังความเมียเด้คันอยากชีวิตเจริญน่ะ
บ่
แม่นไปหาล้างถ้วย
ฟังความเมียแล้วเจริญ
แม่น
เอองั้นใส่กูไปล้างถ้วยก่อนเด้อ
จังแม่นบ่ฮู้ความเฒ่าก็เฒ่าเอาซื่อๆบอกไปทั่วทีป
มึงบอกให้ไผ โอ้ยอีห่าเนี่ย
ไปเถอะ
มึงย่องกูบ่เมื่อกี้นี่มึงบอกมานี่
เอ้าเฮาก็ในสายตาเมียเจ้าน่ะเจ้าน่ะผู้หล่อ
โอ้
ถึงในสายตาเฮาน่ะเบิ่งเจ้าคือขี้คันคากก็ตาม
นั่นตัวขี้คันคากเหรอ
เอ้าในสายตาเมียเจ้าก็หล่ออันดับหนึ่งเลยเด้
เออบ่เป็นหยังดอกผู้บ่าวว่ามึงงามบ่
ฮะ
ผู้บ่าวว่ามึงงามบ่
งามแล้วเนาะ
เวลาเห็นสายตากูสิมองมึงเป็นอึ่ง
หั่นแหละ
ในสายตาของผู้บ่าว
หั่นแหละคนฮักกันเนาะเขาก็เบิ่งกันงามหล่อบ่คือเจ้าเลยเบิ่งเมียคนอื่นงามกว่าเมียเจ้าของโอ้
อีห่ามึงเอ้ยขานบอกนะมึง
คันผู้บ่าวว่าเฮาขี้ร้ายแม่อีนั่นงามแม่โอ้ยตกเตียงแล้วแหละ
โอ้ยห่าหมด
โอ้เนาะ มาจมมาแท้ว่าอยู่นี่
วาสนาสาตาบักอาย
เฮ็ดหยังอ้าย
ฮะ
เฮ็ดหยัง
กูกำลังสิก่อสร้างเครื่องบิน
โอ้ย
ล้างจานหามึงบ่เห็นตินี่
เจ้าเกิดวันหยัง
วันอาทิตย์
เขาอันก็เจ้าว่าคนเกิดวันนี้นะฟังความเมียจะมีความสุขความเจริญหั่งมี
บ่
แม่เขาจะว่าผัวหั่งเมียมี
ผัวหั่งเมียมี
เออ
ผัวหั่งเมียมี
แม่น
เมียมีแล้วบ่ให้ผัวใช้จังซี่
แม่น
เอามันก็บ่ดีแล้วเนาะ
เจ้าบ่เคยยินกันคำนี้ว่าฟังความเมียเจริญทุกคน
บ่
เออ
โอ้ซั่นกูเกิดวันพุธดีกว่า
วันพุธ
อืม
อุ้ยวันพุธนี่แฮงขังเลยอ้าย
ขังหยัง
เขาว่าต้องตามใจเมียเอาใจเมียเก่งๆนะสู้มักเถียงเมีย
เออกูจำผิดกูจำผิดแม่กูบอกผิดวันศุกร์กูเกิดวันศุกร์
ป๊าดวันศุกร์นี่แฮงจังกว่าเก่าเลยอ้ายคูณ2คูณ3ไปเลยต้องมาต้องเขาเอิ้นว่าต้องอันบูชาเมียฮักเมีย
เอาเมียขึ้นหิ้งไว้
แม่นเอาเมียขึ้นหิ้งไว้อย่าให้มันเฮ็ดหยังอีหยังไปตามแต่ให้ผัวเฮ็ดผู้เดียว
พ่อกูว่ากูเกิดวันหยังวะวันอังคารวันอังคาร
เจ้าคือมีพ่อมีแม่หลายคน
ก็พ่อแม่กูแหละพ่อกูบอกแม่กูว่าผิดกูเกิดวันอังคาร
วันอังคารนี่แฮงจังเลยอ้ายเอ้ย
จังอีก
ยับออกไปใส่ต้องอยู่แต่ในเฮือนฟังความเมียเมียเว้าหยังให้แลนเฮ็ดไว้ทันที
วันอังคารน่ะ
เออ มันบ่มีวันใดดอกที่เจ้าสิสบายอ้าย
โอ้ กูเกิดวันศีล วันศีล
วันศีลแฮ่งดับเลย ชีวิตดับเลย มึงไปไสบ่รอดเลย อยู่ใต้โอวาทเมียอย่างเดียวเลยวันศีลน่ะ
บ่
เออ เอา ล้างถ้วยแล้ว แล้ว
ชะตากูต้องเป็นจังซี่เห็นบ่
แม่น ล้างถ้วยแล้วไปซักเครื่องพร้อมเด้
เออ เอ
อ คำสั่งเมียเจ้าเด้นี่
โอ้ ห่ามึงเอ้ย
ไวๆ เด้
อ เกิดวันใดก็ยอม เกิดวันใดก็มาแพ้แต่มันดีๆ วันใดก็ได้ โอ้